ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบกับอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอา รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายจากวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะครับเป็นพระที่งดงามจริงๆองค์หนึ่งพระองค์นี้นะเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชาย รูปหล่อโบราณนะเนื้อผสมทองนะครับเนื้อผสมทองงดงามจริงๆนะ นะครับพิมพ์นี้เป็นรูปหล่อโบราณท่านเห็นหรือเปล่าว่า พิมพ์นี้เป็นเขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตา ห้าชายที่มีสังวานคล้องเห็นเปล่ามีสองเส้นที่หน้าอกเห็นหรือเปล่าครับ เส้นสองเส้นหน้าอกนะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมเลยครับพิมพ์นิยมเลยคือว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะจากวัดบางคลานเก่านะครับเป็นพระเก่าเก็บนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขณะนี้นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับเก่าจริงๆคมจริงๆนะครับพระองค์นี้นะครับเป็นพระราคา หลักล้านนะครับ หลักล้านนะครับท่านลองดูให้ดีนะครับหลักล้านนะพระองค์นี้นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับใจถึงอยากจะเป็นเจ้าของก็เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ มีองค์เดียวนะครับที่งดงามจริงๆนะครับพระองค์นี้เป็นผสมเนื้อผสมทองนะครับเก่าถึงยุคถึงสมัยนะครับถึงยุค สมเด็จแต่ของหลวงพ่อเงินนะครับ ถึงยุคหลวงพ่อเงินนะครับจากวัดบางคลานเลยนะครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังดูชายจีวรนะครับดูชายจีวรคมมากนะครับคมมากพระนี้ถูกผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับพระใช้งานนะครับ พระใช้งานมาจะเห็นสนิมเป็นประกายเลยครับเก่าครับเนื้อเปลี่ยนแปลงของเนื้อสนิม จะเห็นชัดเจนนะครับเป็นผสม ทองคำไว้นะครับผสมทองคำพระองค์นี้ทองคำกับทองเหลืองแก่ทองคำนะครับ งดงามจริงๆครับคราบเบ้ายังติดอยู่ครับคราบเบ้าเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะแต่คล้อง สร้อยสังวานอยู่นะครับด้านหน้าที่เห็นอยู่นะครับคล้องสร้อยสังวานนี่ด้านข้างนะครับเป็นรอยตะเข็บ เขาเรียกว่าพิมพ์ประกบนะครับประกบรอยตะเข็บยังเห็นอยู่ด้านแขนนี่นะครับ ถึงเศียรนะถึงศีรษะ เป็นพิมพ์ประกบนะครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังนะท่านผู้ชมด้านหลัง ครับนี่รอยดูดูจีวรด้านข้างนะครับ งดงามผมจะตัดภาพเล็กๆมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพกันแจ่มๆเลยว่าเป็นแบบไหนนี่เต็มองค์นะครับด้านหลังเต็มองค์ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ จากวัดบางคลานนะรุ่นแรกๆยุคต้นๆเลยนะครับเป็นพิมพ์นี้หายากนะครับพิมพ์นี้ครับหายากมากนะครับเขาเรียกว่าคอยคล้องสร้อยสังวานนะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายขี้ตาชัดเจนเลยครับพุทธศิลป์งดงามมากครับพระองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ก็ติดราคาไว้อยู่นะครับหลักล้านนะครับหลักล้านบาทท่านใดสนใจก็เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ เอาชมมาเต็มองค์นะครับนี่ด้านหน้านะครับคือความงดงามขององค์พระนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ นานๆจะเอาพระ สวยๆพระงามๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทีนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับวันนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับสวัสดี